แข็งมากหมายถึงรถรางมังกรที่ฉันขี่ลงมาเนี่ยแข็งมาก หลายคนก็อาจจะเห็นคลิปที่พี่จีโน่เปิดศึกกับแก๊งสี่สาวไปแล้วแก หลายคนก็อาจจะยังตามข่าวไม่ทันเนาะ เร็วๆนี้ก็อาจจะมีการ war clan ครั้งยิ่งใหญ่ ชน clan ระหว่างตัวแม่แห่งวงการ FF มาค่ะก่อนจะสู้ศึกแห่งตัวแม่แมงมุมพิษจะเล่นให้ดูว่าเกมเนี้ยเขาเล่นกันยังไง จังหวะนี้ก็กะว่าจะขับรถมาชนคนแหละแก แต่ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดไงชน ice wall ฉ่ำแล้วก็ยิงตั้ง ice wall ไปเลยสิคะ ได้มา2 kill แบบงงๆจริตตัวแม่ตัวมัมแล้วดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีคนมั่นแก โดยเฉพาะอีตัวบนหลังคามั่นเหรอ เปรี้ยวเหรอเดี๋ยวเจอกันค่ะ ในขณะที่เรานั่งพันยาอยู่ก็มีเสียงเท้าแกแล้วก็มีคนวิ่งออกมาข้างหลังฉันว่าเราต้องเป็นหล่อน ด้วยความที่เราเอาเดกิมังกรน้อยหันษามาเนาะแกแล้วก็เห็นค่ะใครพันยาแบบมั่นๆอยู่จังหวะนี้ก็ใช้ทอมสันปาดล่วงไปหนึ่งแล้วก็กระโดดปาดล่วงไปอีกหนึ่งติดโซเนียแกตั้ง ice wall ไปก่อนแบบแกล้งๆด้วยความที่เป็นแมงมุมพิษเนาะแกก็รีบซ้อมเอา kill ไปก่อนพวกนี้มันลายไงชอบมาข้างหลังข้างหน้าตรงไหนไปรู้ไปหมดไปทั่ว เคยได้ยินป้าหันหลังแป๊บเดียวถูกชกลูกชิ้นนะแก kill เราของเรากว่าจะยิงมาได้แต่ละคนน่ะเนาะมันก็ยากแล้วล่ะจะไม่ให้คนอื่นลาได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ค่ะสำหรับแมงมุมพิษรอบคอบไปก่อนเนาะอ้อแล้วก็เกมนี้แล้วกดมากับลูก clan นะมีฟ้ามีมิสแกรนแล้วก็มีออโรราแล้วข้างหน้ามีใครวิ่งต่อหน้าแม่คะหลบอะไรคะสาวข้างหลังคะหมดตีไปเลยสิคะอุ้ยแต่ข้างบนยังไม่เลิกเลยแก ข้างบนนี่ลายเนาะบนหลังคาฉ่ำจังหวะนี้ไงคะแกฉันก็รอยิงไปเลยสิคะแต่ดูเหมือนว่าออโรราจะยิงล้มไปแล้วนะมันต้องอย่างนี้ค่ะความเป็นธงเป็นทีมก็ต้องมีเนาะไม่งั้นเราจะไปสู้อีก5 clan มั่นได้ยังไงหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าศึกครั้งนี้ศึกแห่งตัวแม่มี clan อะไรบ้างที่จะต้องลงมาเจอกันที่ฉันรู้มาตอนนี้ก็น่าจะมี MM แมงมุมพิษจีโน่ X1 RKO DC ดาวทวิตกู้โลกแล้วก็รจนาแก จังหวะนี้ก็ดูเหมือนจะมีคนขึ้น7ปีหนีไงแกฉันก็เลยยิงสกัดไปก่อนแบบมันๆล่วงไปหนึ่งสิคะแต่อีกหนึ่งน่าจะโดนออโรรายิงตายหรือไม่ก็มีแกนี่แหละแต่ฉันก็งงๆว่าเอ๊ะมันทำไมมีแค่2คนมันต้องมี3หรือ4คนแล้วเหมือนฉันจะจับคนโปะได้ค่ะอยู่หลังหินใช่ไหมคะออกมาค่ะมันโปะแล้วค่ะฉันเห็นแล้วค่ะก็ใช้ทอมสันปาดไปเลยสิคะแกทอมสันแรงมาก patch นี้คือต้องให้ทอมสันจริงๆแกแรงจริงแต่ถ้าใครเอา skill เกาะหนาๆมาก็ bye bye ไปไม่รอดแล้วค่ะทอมสันแล้ว6 clan ที่พี่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือมีแต่ clan ตัวแม่ทั้งนั้นใครอยู่ clan ไหนก็เชียร์ clan นั้นแกมีใครอยู่ไหมใน6 clan เนี้ยที่พี่กล่าวถึงเนี่ยคนดูแล้วถ้าใครไม่ได้อยู่ใน6 clan นี้อย่าลืมนะคะเชียร์ MM แมงมุมพิษด้วยนะคะแกฉันจะไม่ยอมแน่นอนค่ะแกเพราะว่าศึกครั้งนี้มันเป็นศึกศักดิ์ศรีเจ้าแม่แห่งความมั่นเราต้องเอามาครองให้ได้ค่ะเพราะว่าฉันน่ะมั่นที่สุดใครก็รู้ว่าแมงมุมพิษคือราชินีแห่งความมั่นอีก5 clan ที่ต้องมาเจอในศึกครั้งนี้ก็ระวังตัวไว้หน่อยนะแก แคลนแมงมุมพิษ พิษแรงทุกคนแล้วก็ชอบกินกล้วยด้วย จริตแคลนแห่งความมั่น แคลนแห่งการกินกล้วย จังหวะนี้ออร่าเปิดตาล่าแล้วก็พาฉันขับรถมามั่นเลยแก มาดูกันว่าเราจะมั่นได้หรือเปล่า ข้างหน้ามีคนแบบมั่นๆตรงนี้ แล้วจากที่เราเห็นมีอยู่กันประมาณ 3 คนแก ฉันก็ปาดร่วงไปหนึ่ง แล้วก็ตัวนั้นทำอะไรคะแก ยืนยิงออร่า ฉันก็ปาดร่วงไปสอง แล้วออร่าก็เก็บไปหนึ่งหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเขาจะไปชุบเพื่อนนะแก เราก็ปล่อยให้เขาชุบไปก่อน เพราะว่าอะไร เราเป็นคนเปรี้ยว คนมั่น คนเก๋ คนจึ้งจับใจจู และแน่นอนค่ะ เก็บของฉ่ำ หิวของฉ่ำ แล้วด้วยความหิวของเก็บของจนเพลินเกินไป ก็มีตัววิ่งมาแก น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วค่ะคนนี้ แต่ว่าเขาชุบเพื่อนมานะ ฉันก็เลยยิงร่วงไปเลยสิคะ ซ้ำเอาคิวไปก่อนแกฉ่ำๆ แต่ว่าออโรราคือล้มค่ะ ออโรราคือไปไม่รอดแล้ว โดนยิงล้ม นี่ล่ะ มั่นเกินก็แบบนี้ล่ะ ดึงนางก่อนแก เออ ลุกขึ้นมาค่ะ มั่น จังหวะนี้คือวงก็เริ่มบีบแล้วเนาะแก แต่ว่ามีคนมายืนเรียก airdrop แบบมั่นๆตรงนี้ กล้าดีไงมายืนเรียก airdrop ต่อหน้าแม่ กล้ามาก ลีอาดมาก มั่นมาก เปรี้ยวมาก แล้วนางก็วิ่งออกไปแล้วแก ฉันก็ใช้พาราฟอลยิงไปเลยสิคะ ตั้ง ice wall ทางไหนคะลูก อยู่ข้างหลังคะ เก็บหมดตี้ไปเลยสิคะ เออ มังกรพ่นไฟฉ่ำ แล้วด้วยความที่เราเล่นกับวงจนเกินไป จุดจบคนมั่นกับวง พวกแกก็รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง แล้วข้างหน้าโมโคขึ้นก็ยิงแบบแกล้งๆไปเลยสิคะ ไม่เห็นหรอกแก ถ้าไม่มีโมโคคือไม่เห็นนะเนี่ย คือไกลมาก แต่เราจะมัวชักช้าไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าวงแรงมาก เนี่ยหรอหมอกกินคน สุดท้ายโดนพวกคนมั่นดักเข้าวงไม่ได้แก แล้วก็เสียเปรียบไปไม่รอดแล้ว และนี่ก็คือจุดจบของคนมั่นกับวง